อ่ะสวัสดีครับเด้อครับสวัสดีครับยายชอบแกง ชอบขี้เหล็กคักเนาะเจ้าเนาะ ชอบคักแห้ง
ยังไม่ต้มไม่กิน
มามามาเก็บกันพี่น้องเอ้ย นี่นะป้าขี้เหล็กนะ ป้าหมู่บ้านบ้านนอกนี่ละ ตรงหน้า
มันนอกคาเฟ่คนนี้จริง
คือเก่า ต้นบุญนี่เอ้ย ทางกรุงเทพอึดอยากบ่ครับพี่น้องเอ้ยอึดอยากบ่ ถ้าอึดอยากก็มาเอาได้โดด ทางสกลนครนี่ละ เนาะ เอาส้มใบดีๆเนี่ยครับมันสิงาม
โอ้สิแม่ผมไม่พูดแต่ถึงโต
ใบงาม
อ่อนมั้งเนี่ย
เออกับใบงามเนาะอ่ะ นี่ของยอด ครับเนาะ มามามา มาเก็บช่วยกัน ยกไก่ยกไก่มันนี่ ไปเฮ้ามันนี่
ไปโป๊ะ
ไปย่างไปเนี่ย
หาของน้อยก็
ครับเนาะ
แล้วมันว่าจะอะไร
<laughs> มามาช่วยกันทำกันพี่น้องเอ้ยยกไก่ยกไก่ ฝากกำลังใจละลาย นี่ละมีแต่ปลาขี้เหล็กเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ค่อยหากินไปละ มามา ค่อยเก็บไปปล่อยเก็บไป ครับเนาะ มีบ่บ่มีอย่างเงี้ย
มันมีกี่ละผม
บ่มีบ่มี มันเบิดแล้ว
คนก็เอาอะไรเนาะ
เนี่ยผมมาเก็บตลอดแถวนี้ละ โอ้ลมแห้งเนาะ
ตัวซื้อ
บ่มี
ดอกมันดอกติ
ดอกมันเปล่าดอกมันน่ะ นี่ละ ยายสอบขี้เหล็กมาแกงกิน โอ้ใหม่นี่
ตายแล้วเนาะ
มันเบาเบิดเนาะ โอ้ มันเป็นเชื้อราเบิดพี่น้องเอ้ยเชื้อรามันกินบ่ได้ <laughs> เมื่อกี้ผมเอาโอ้ แน่นอนหลายๆเลย ขี้เหล็กจังก้อน นี่ มีขี้เหล็กล้วนๆเลย ไปใส่เบิดวะขี้เหล็กวะ
คือมุก
หมกปง เดี๋ยวทั้งไม้
เรื่องกับ ได้สาระถึงนี้กันเลย
ว่าสิบ่มีเนาะ นี่แยกกันเก็บได้อยู่พอได้นิดหน่อย พอเล่มไป
ตรงที่นี้ของน้าน้ำก็มันคือตายแบบมาเป็น แต่
วาย
ต้องมันคือตายแบบ
ยายจะต้องถามตรงนี้เอ้ย ยังไง
มา
เก็บที่ต้องป้าถึงทั้งหมดไป ไป
เราต้องมาเขาจะเรียกกันมาจะเอานะ แกนลายมาแปะ
ว่าแกงไรก็เก็บไปนี่ เก็บไปก็ได้
ผู้ใหญ่ก็แกนตะเกียบ
มีแต่ปลาล้วนๆเลย
แกนตะเกียบแกนมาให้
คนบอกพี่น้องเอ้ย แดดกระแดดร้อนๆ มีกับเม็ดบ่ นี่ โอ้หายากอีดีเด้อ เห็ดตัดออกนี่ก็ได้โป้งนี่ได้เนาะ
มันไม่มีแบบ
ยาย
มันหนึ่งว่ามีหลักขอทางหรอก
ถ้ามาฟันออกก็ได้ดีขึ้น ฟันกระโปรงไหม เข้าไปนั่นไง มีเงินหยอดบ่
บ่มี
บ่มีเลย
บ่เคย
ไปข้างใน
โอ้ย
<laughs> นิดๆหน่อย
ไปจากหัวเนาะ อืม เห็นแล้ว
นี่ หยอดก็เต็ม
ที่เล่นแล้ว
เอา ใช่ครับ
น่าจะเอาที่
เอาได้วะ บ่มี
เฮ้ย
ฮะ ตาดีเดียว
มันแบบสอง
<laughs> ว่าชีเล็กล้วนล้วนเลย
พอมีใหญ่เนาะ
นี่เจ๊แล้วมันนี่เล็กไง ก็ได้กินอยู่เนาะ <laughs> ก็ได้นิดหน่อยนี่นิดหน่อย เอ้ย ตาไป พอได้หน่อยหน่อยนะป้าได้กินไปแล้ว ว้าว เอ้า เงียบเลย ไป นี่ยอดหนึ่ง ว่าลายดอก <laughs> ยอดงอนยอดไง โอ้เป็นสาร ได้จักเม็ดบ่เนี่ย
เนี่ยมันก็เขาเอาเนี่ย มันอยู่กับเนี่ยมันก็เนี่ย
เดี๋ยว เอา นี่ยอดบ่คนนี้ทั้งคุณ ทั้งไกลๆคุณ มันกำลังจะโป่งมันหน่อยๆ ฮะ นี่สูงหมดแล้ว โอ้ย โอ้ย ต่างคนแทบนึงพี่น้อง มันจะอีกเม็ดวะ โอ้ย ยอดกับยอดบ่มียอดที่ไง ปวดยอด ฮะ โอ้แดง เป็นไรเลยเว้ย สิบไร่เนี่ยก็ยังเนาะ มันตาเอาเนาะ ไปเฮา ไปเนี่ย เอา
ฝนบ่ตกคำ
เอาเนี่ย เอา
ว่าฝนบ่ตกคำมันตกเที่ยง
บ่ตกเที่ยงเนาะ แต่ฝนตกมันกินบ่ได้แล้วเนี่ย
กินได้ เดี๋ยวมันโป่งขึ้นมา มันบ่เป็นหยังเด้
แต่ฝนตกน้ำหมอกลงมันสิ
อีกสองเที่ยสามเที่ยมันกินบ่ได้
ฝนตกน้ำหมอกหมดแล้ว โอ้ ยาย ช่วยกำลังใจกันนะพี่น้องเอ้ย กำลังใจหลายๆ ครับ ทุกหม่อง มันมีแต่ป่าล้วนๆเลย หลายป่าหลายสวน นี่ มีอยู่มีกินแล้วเฮาเนาะ คนเฮา หุ่นไง เป็นยอดหุ่นวะ หุ่นไหนไง ไง มาเอาหุ่นไง มาเอานี่ ไง หุ่นหนาเลย นี่ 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 มาเอานี่ หุ่นหนาเลยนี่ นี่ นี่ ปะไปเอาลงกันปะ ไง เห็นแล้วเนี่ย หุ่นหนาเลยเนี่ย นี่ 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 เห็นแล้ว นี่ นี่ ป้าหุ่นเนี่ย ปะ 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 เอาหุ่นเนี่ย นี่ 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 หุ่นอะ หุ่นงามเลย หุ่น หุ่น ย่างไปเลย ย่างตรงมาเลย ไปเอาเนี่ย เห็นบ่ ตรงไปเลย นี่ นี่ หุ่นอะ เห็นบ่ งามบ่ ไปไป นี่ นี่ หุ่นอะ โอ้ งามหลาย หุ่นเนี่ย ไป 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 ไปเอา ไปเอา เห็นเขาเอาก้อนเฮา อย่าเสียดายเนาะ หุ่น กูว่าไปกับมี นี่เอาเลย นี่เอาเลยเนี่ย เอาเลยเลย โอ้ งามหลาย สุดยอดเลย อ่ะ มา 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 พี่น้องเอ้ย
โอ้ย มดแดงเจาะกู
เออ มดแดงกันเจาะไปเอาที่มองให้เจ้า นี่ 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 คุณน่ะ จะไปงามงาม คุณน่ะ คุณน่ะ นี่ ทางนี้เขาเจ้ามี ไปเอาเลย ทุกร้อยมันอยู่นำธรรมชาติมันนี่ละ มันเป็นแบบนี้เนาะ พ่อเมีย พ่อเมีย พ่อเมียเสียเลยนี่ ฮะ พ่อเมียเสียเลยนี่ แม่นบ่ เห็นเมียคนเดียวแม่นบ่ นี่คือเฮามัน
ลุงว่าเบิกจากนี่
คุณอ่ะ ที่ต้องมองเลยมันหนาครับ เอาเลย ไป นี่ อ๋อ ใช่ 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 ทางเจ้าก็มี ลองดู นี่ อย่าไป อย่าไป ไปไง
มดแดงอยู่นะ เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
นั่นดิ
ไป ไปเลยเนี่ย ไปละ เดี๋ยวไม่เอา โอ้ย คือประหยัดเต็มที่ ของปลานี่จะมีทุกหม่อง โอ้ ไม้งามกว่านี้เลย ไม้สวยงามเลย
ขนาดนี้งามสุด
เอ็มเอา มา ไป ไป นี่ นี่ โอ้ งามงามอยู่ เอาเลย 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 เต็มที่ นี่ ผมมาทุกคนเดียวจะเบิดแท้ๆละ <laughs> ว่าท่านเขา
ท่านเขา
ท่านเขาไว้เจ้านะฮะ ผมก็มาแบบนี้
โอ้ โอ้มันดูสูงเนาะ
ไม่ใช่ เฮ้ย เจ้าให้
อันนั้นนี่ผุดผุด อยู่ถึงผุดผุด อันนี้คือเนื้อมันเขาเท่าไหร่
คนทั้งในกับนี่ เอาเนี่ย เอา ทั้งเห็น กูเบิดง่ายแล้วเป็นปลาเนาะเหมือนปลาล้วนๆเลย เฮ้ยคักคักคัก 100% แต่ปลาขี้เหล็กล้วนๆเลย ย้ายข้างหนึ่งเจ้าเนี่ย คุณ โอ้โห ปลาขี้เหล็ก ขับขึ้นก็ได้ นี่มาหันนี่กันเนี่ย ที่นี่บ่
หลบขึ้นกันมาขังนี่
เดี๋ยว คือฟ้าเขียวเขียวเบิดเลยเขียวแก่โพด เขียวอ่อนบ่มี ไปก็ไปเนี่ย ไป ทางนี้มีไหมเนี่ย ทางสานี่
นั่นแหละสิรอดก็ไม่แน่
สาน้ำของบ้านเสทอง 40003 กว่าเมตร ป้ายสี รักษาบ้านน้ำ นี่ เออ มึงนี่ละครับมาคนเดียวระวังเอาพี่เอ้ย มาคนเดียวระวังมีหยังปัญหากะ ปรึกษากันใกล้ ครับเนาะเยี่ยมๆเลย โอ้โห ไปไปไป ไปเนี่ย
ดินมันเนี่ยมันก็
พวกคนง่ายดอกมันหลายปลาผม
ฝนมาตกมาดินมันก็ฟงอยู่ดอก
เวลาไหมเปิดพวกนี้
ได้อยู่
เปิดพวกนี้
คุณเลย
นี่ ไป
กูยังไม่ได้แค่นี้จ้ะ
<laughs> เห็นว่าเลยมาเจ้าว่าเห็นแบบนี้เนาะ
เออกูไม่เห็นเนี่ย
หุ่นปลาอีกปลาหนึ่ง เอา กูบ่ได้โป่งบ่หลายปะเนาะ นี่ละ ย่าทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดมันไปอีกนะเนี่ยย่าทั้งนี้ทั้งขวามือก่อนไปทั้งขวามือเนี่ยนั่นละมึงก่อนมีบ่
จบแล้วมันอยู่ไกลทั้ง
นี่เข้าไปนี่ ย่างตรงไป ตรงไปเลย
เขาทั้งคนบอก ใจมึงก็มาน้ำเนาะ
ตามที่มันต้องถามมันไม่ต้องถามมันหรอก ไม่ต้องถามมันหรอกไปไปไป ไปเลย
มันก็ไปไปเลย
แล้วแต่มัน บ่มีไง ผลป้าอีกป้าหนึ่ง ผลนี่คือบ่มีคือกันบ่ยอดปลาไหลมาเนี่ย ผล บ่มีไงพอปะปะ
ไปไปไป
เดี๋ยวเอาให้ก่อน อันนี้ก็บ่มีคือกัน
ไป
ปะปะบ่มีก็บ่มี
ในน้ำทันอยู่หรอ
บัว นี่นะทางก็ได้ทางนี้ก็ได้ ไปไปทางนี้ก็ได้ ครับเนาะ <laughs> เออ มันจำเป็นเลย ครับเนาะคลิปนี้เด้อครับเนาะมีสาระหยังก็ว่ากันไป นี่ก็ขี้เหล็กคือกันนี่ขี้เหล็กคือกันนี่ จะมาแรงครับโคตรผลยากไป มันจะพอกันหลายตัวแล้วพี่น้องเอ้ย ผมก็ไปเอาขี้งัวมากี่ดีละมา
ปลูกไอ้หยังของมันเจ็บเนาะ สนามหมองนี่เนาะ
บ่ไปเทียดดอกบ่มีเงินยบ
เพิ่นคือว่าปลูกไอ้หยังเที่ยสนามฟุตบอล สนามเยอะดีลง เขาก็ว่าไม่ลงหรอก
เดี๋ยวตรงไปเนี่ย บ่มี
นี่นะ
บ่
แล้วก็พาน้องพาลูกไปหาอีจากหลอกจากหลอกไม่ยังเป็น
ทางนี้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  <laughs> ไปถึงมองเนี่ยถึงเสียงทางเนี่ย
หัวกูที่งอกคือมาหาไทย หัวกูยังว่ากูยังผู้ให้
นั่นมาหลายเจ้าเลย โอ้แล้ว
แม่ไงเงิน แม่ไงเงินเราอยากไปอันเก็บผักหน่อยดูดิ
วันน้องไข่นะ
ทำจังไปพ่อมาแผ่น้ำทางลูก
นี่ทางนี้ก็ได้ ทางนี้ทางนี้
โอ้ยจะไปที่หลังมันหกอ่ะ
บอกไปเลยหกบอกเขาไปหมองเก้าน่ะ โอ้ยจำอะไรไม่นี่
จำได้พวกกูไม่อยากไป
อาชีพนี้ขอฝากกดติดตามให้รังแกละลายครับเนอะ ให้ยายผมเนี่ยยายผม ชอบ ขี้เหล็ก นี่แหละครับพี่น้องเลย สอบหลายๆกับกดไลค์กดแชร์
แม่มันหนักมันเลย
มากันเนาะ
ไม่เอาดอก
เดี๋ยวที่เจ้าแล้ว สามีพี่น้องเอ้ยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กำลังใจ มีประโยชน์ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงยาย คือเรา ให้ยายอายุยืนในรู้จักกันไปคลิปไป ครับเนาะ นี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ย เห็ดตามมาใกล้ๆป่านนี้เนาะ สามีพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับเด้อ ผมย้ายไปแล้วไปโชคดีครับบ๊ายบาย นะ